ชีวิตคริสเตียน ถ้า ราบรื่น ผิดปกติครับ ถ้า สบายดี ไม่มีอุปสรรคเลย ผิดปกติ เพราะว่า มารซาตานจะพยายามทำทุกอย่าง ให้เราท้อ ให้เราเลิก ให้เราเบื่อ ให้เราเลิกรับใช้ ให้เราไม่อยากมาโบสถ์ไม่อยากเป็นคริสเตียนอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่มารซาตานพยายามทำ พระธรรมเอเฟซัสอาจารย์เปาโลเขียน เหมือนการสรุปสุดท้ายที่ใจความสำคัญคือพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะรวบรวมทุกสิ่งและรวบรวมผู้เชื่อทุกคน ไว้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ นี่คือเป้าหมายของการ เขียนพระธรรมเอเฟซัส แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลเป็นห่วงและกำลังจะบอกก็คือว่า มัน ไม่ง่าย ที่เราที่เป็นผู้เชื่อจะถูกรวบรวมเอาไว้ด้วย เป้าหมายของพระเจ้าคืออยากให้ทุกคนได้รับความรอด พระเจ้าอยากให้คุณได้รับความรอด แต่เป้าหมายของมารคือไม่อยากให้ คุณรอด ไม่อยากให้คริสเตียนเข้มแข็งไม่อยากให้คริสเตียนรอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เป็นวัตถุประสงค์พระประสงค์ของพระเจ้าคือรวบรวมเราทุกคนเอาไว้ รวบรวมเราทุกคนให้เติบโตขึ้นรวบรวมเราทุกคนไว้ในคริสตจักรคริสตจักรจึงเป็นเหมือนที่ที่ เมื่อเราเองมารวมกันเมื่อเราเองมาพบกันเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันเราจะรู้สึกมีกำลังขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกห่างจากคริสตจักรไปเรื่อยๆกำลังฝ่ายวิญญาณของคุณมันจะพันบัตรมันจะหายไปเรื่อยๆ จริงไม่จริง คุณสังเกตดูถ้าคนขาดโบสถ์ไปเรื่อยๆกำลังฝ่ายวิญญาณจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆถ้าคุณมาโบสถ์สม่ำเสมอกำลังฝ่ายวิญญาณของคุณจะได้รับการเติมเต็มอยู่เรื่อยๆเมื่อกำลังฝ่ายวิญญาณได้รับการเติมเต็มอยู่เรื่อยๆนะครับผมใช้คำว่าคุณต้องได้รับการเติมอยู่เรื่อยๆไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่แต่เป้าหมายผมไปประชุมคณะพระกิตติคุณสมบูรณ์ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็อาจารย์ผู้ใหญ่หลายคนก็ให้แง่คิดซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง เราควรจะสอนสมาชิกว่า วัน พระเยซูคริสต์เสด็จมาแน่นอน และเราจะไปถูกรับขึ้นไปด้วยกัน อาเมนไหมครับ บางทีเราเน้นเรื่องพระพรมากเกินไปแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่า ยินดีด้วยที่คุณมารู้จักกับพระเยซู อาจารย์เปาโลสุดท้ายถูกตัดศีรษะครับ สาวกของพระเยซูหลายคนถูกตรึงที่กางเขน และเปโตรเลือกที่จะ ไม่กล้าตายอย่างพระเยซูเอาไม้กางเขนกลับหัวลง พี่ใจกำลังงงว่ายินดีด้วยยังไงวะเนี่ย <laughs> ผู้เชื่อในพระเยซูคุณอาจจะถูกข่มเหงจนนาทีสุดท้าย อาจารย์ยอห์นเป็นคนเดียวที่แก่ตายที่เกาะปัสมอสถูกจับเอาไปไว้จนเปิดเผยพระธรรมวิวรณ์ แต่ก่อนที่จะถูกจับเอาไว้เนี่ยถูกไปในประเทศเนี่ยนะครับเขาถูกเอาไปต้มในน้ำเดือด เพราะว่าต้องการให้ปฏิเสธพระเยซูแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะปฏิเสธพระเยซูสุดท้ายยอห์นไม่ตายครับ ยอห์นไม่ตายสาวกของพระเยซูหลายคนไม่ได้สุขสบายทุกคนไม่ได้สุขสบายและตายไม่ดีแต่พี่น้องที่รักนั่นคือไม่ได้บอกว่าเราจะเป็นแบบนั้นแต่ผมจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยปกป้องเราอย่างดีเราจะไม่เป็นแบบนั้นแต่มารซาตานจะพยายามทุกอย่างมันทรมานกว่าสิ่งที่สาวกเจอครับมารซาตานจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงคริสเตียนออกห่างจากพระเจ้าสุดท้ายไม่รอดมันไปไหนครับ บึงไฟนรก ร้อนชกกับชกกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องห่างไกลตัวก็ไม่ไกลเราไม่รู้ว่าพระเยซูเสด็จมาเมื่อไหร่เมื่อวานไป ที่ตลาดมีพี่คนหนึ่งบอกว่า เมื่อวานวันศุกร์มั้ง วันศุกร์ มีคนขับรถเก๋งวีออสอายุ23เองแหกโค้งที่โค้งท่าช้างตายเรียบร้อย ไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่ถ้าพระเยซูไม่เสด็จมาเราอาจจะเสด็จไปนะครับ <laughs> แต่ขอให้เราได้รับความรอดอาเมนหรือไม่อาเมน นั้นพี่น้องสำคัญก็คือว่า พระประสงค์ของพระเจ้าคือต้องการรวมเราทุกคนรวมเราทุกคนไว้แล้วรับขึ้นไปทีเดียวเข้าใจไหมครับให้เราเป็นหนึ่งกับพระเยซูคริสต์แต่เป้าหมายของมารคือดึงไว้อย่าให้รอดดึงไว้อย่าให้ไปเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่า จงสวมเป็นที่มาของ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เราต้องต่อสู้หนึ่งคือพระเจ้าต้องการรวบรวมทุกสิ่งเอาไว้และรวบรวมเราด้วยสองคือเราต้องต่อสู้ด้วยชีวิตฝ่ายวิญญาณ สิ่งที่พระคัมภีร์บอกในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6แทบไม่ต้องบอกพี่น้องรู้ดีว่าจะเอาอะไรมาสวมถูกไหมครับเอาอะไรมาป้องกันศีรษะ เอาหมวกเหล็กใช่ไหมครับเอาอะไรมาป้องกันหน้าอก เอาความชอบธรรมมาเป็นทับทรวงใช่ไหมเอาอะไรมาสู้ เอาดาบ แต่ว่าคริสเตียนเราชอบเสียนิสัยเอาดาบมาฟันกันเองนะครับเอาพระคัมภีร์นี่แหละมาทะเลาะกันเองนะครับไม่จริงๆไม่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้เอาดาบมาฟันกันเองนะครับเอาไปสู้กับใคร สู้กับมารเอาไปสู้กับมารซาตานนะครับ เพราะฉะนั้นยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเนี่ย มีไว้แล้ว ถ้าไม่รู้ก็รู้ซะวันนี้ พระเจ้าได้ให้ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดกับเราไว้แล้วปกป้องอย่างที่อาจารย์เล็กได้บอกปกป้องความคิด อย่าท้ออย่ายอมอย่า ไม่ไหวแล้วนะครับปกป้องจิตใจของเรา นะให้จิตใจของเราเต็มไปด้วยพระคำของพระเจ้าปกป้องคำพูดปกป้องการกระทำทั้งหมดเนี่ยยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเนี่ยคือการปกป้อง และดาบเอาไว้ฟัน มารซาตานนะครับแต่มีชิ้นหนึ่งที่ไม่มี ถ้าคุณอ่านดูดีๆยุทธภัณฑ์ในชุดของพระเจ้าไม่มีอยู่ชิ้นหนึ่ง ไม่มีปกป้องข้างหลัง เพราะฉะนั้นเป็นคริสเตียนทำไมครับ สู้ลูกเดียว สู้ลูกเดียวนะครับคุณถอยหลังเมื่อไหร่เป็นไง คุณถอยหลังเมื่อไหร่มารซาตานก็ยิงคุณเมื่อนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเป็นคริสเตียนเดินหน้าอย่างเดียว2 ทิโมธีบทที่3ข้อ3บทที่2ข้อ3 4พูดเรื่องทหาร ใช่ไหมทหารต้องร่วมในความทุกข์ยาก และมุ่งทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจมาเป็นคริสเตียนหวังอย่างเดียวว่าพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะเราจะรับพระพรเราจะรวยขึ้นเราจะต้องได้รับนั่นเราจะต้องได้รับนี่ขอโทษนะครับมันผิดหวัง พอเป็นคริสเตียนแล้วผิดหวัง ไม่รวยไม่ นั่นไม่นี่ไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่จริงๆเรามีดีกว่าคนอื่นเขาเพียงแต่เป้าหมายของเราเนี่ยมันผิดไปหน่อยเดียว เพราะฉะนั้นมาเป็นคริสเตียน ที่คุณจะต้องร่วมกับพระเยซูคือร่วมความ ทุกข์ยาก ทุกข์ยาก ปกติไม่เป็นคริสเตียนก็ทุกข์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่เป็นคริสเตียนคุณก็ทุกข์อยู่แล้ว แต่พอมาเป็นคริสเตียนทุกข์เข้าไปอีก แต่สิ่งที่แปลกคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าคุณคนที่ไปสังเกตดูก็ได้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยคนที่ไม่รู้จักกับพระเยซูเนี่ย พ่อเขาก็มีความทุกข์เนี่ยนะครับถ้าความทุกข์ไม่เป็นลงที่วงเหล้า ถ้าความทุกข์ไม่เป็นลงที่ยาเสพติดถ้าความทุกข์ไม่เป็นลงที่ การแสดงออกของความสุขชั่วครั้งชั่วคราวความทุกข์ก็จะไม่หนีไปไหนมันก็จะอยู่นั่นแหละแล้วก็ทำลายชีวิตเขาไปเรื่อยๆแต่เราเป็นคริสเตียนที่ต้องเข้าใจว่าความทุกข์นี้ พระคัมภีร์บอกว่าแม้ว่ามันมีแต่มันก็ชื่นชมยินดีอยู่ในนั้น อาเมนไหมครับเพราะเรารู้ว่าในความทุกข์ยากลำบากมันมีพระพรที่มันซ่อนอยู่ นั้นจำไว้ให้ดีถ้าวันนี้ชีวิตคริสเตียนราบลื่น ผิดปกติ แต่ถ้าราบเลือด <laughs> เป็นชีวิตคริสเตียนเราราบเลือดเมื่อไหร่แสดงว่า คุณเป็นทหารที่ทำไม คุณเป็นทหารที่มันไม่ตายหรอกครับแต่มันจะเหนื่อยหน่อยมันไม่ตายหรอกมันแต่ว่ามันจะทุกข์ลำบากหน่อยนึง นะแต่ว่าหลังจากความทุกข์ลำบากแล้วเนี่ยสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือมุ่งให้นายทำไม พอใจ เมื่อเราเองใช้ชีวิตคริสเตียนนะครับผมอยากจะหนุนใจเราทุกคนว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับ เราไม่ต่อสู้กับใครเลยแต่เราต่อสู้กับวิกลยุทธ์และอุบายพระคัมภีร์บอกว่าอุบายของมาร ซาตานซึ่งมันจะไม่ปรากฏตัวมาให้เราเห็นเป็นตัวตนมันจะทำผ่านความคิดมันจะทำผ่านใจและมันจะทำผ่านคนบางคนมันจะทำผ่านคำพูดของคนบางคนการกระทำของคนบางคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือ พระเจ้ารักคุณ สุดท้าย เอเฟซัสอาจารย์เปาโลสรุปไว้ในข้อที่24ขอพระคุณดำรงอยู่กับทุกคนที่รักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อาเมนไหมครับ ด้วยความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย บอกคนข้างๆดีไหมข้างหน้าข้างหลังพระเจ้ารักคุณไม่เสื่อมคลาย และสิ่งที่พระคัมภีร์มักจะย้ำเสมอๆก็คือว่าให้เราทำไมครับประกาศข่าว ประเสริฐนะครับประกาศข่าวประเสริฐ อย่าไป โฟกัสและจมอยู่กับความยากลำบาก อยู่กับความทุกข์ทรมานที่เราเองรู้สึกว่า มันเจ็บปวดเหลือเกินแต่สิ่งที่พระคัมภีร์ประสงค์ให้เราเอง มุ่งไปและจดจ่ออยู่คือข่าวประเสริฐ คือเรื่องพระเยซู พระเยซูรักคุณพระเยซูอยู่กับคุณพระเยซูอวยพรคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคิดการที่เราเองคิด พูดเรื่องข่าวประเสริฐคุณพูดอะไรก็คือคุณคิดอย่างนั้นถูกไหมครับ คุณกำลังพูดอะไรคือคุณกำลังคิดเรื่องนั้นอยู่นั้นเมื่อคุณเองเริ่มพูดข่าวประเสริฐนั่นหมายความว่าความคิดของคุณเริ่มคิดแล้วว่าพระเยซูทำอะไรให้เราบ้างพระเยซูเป็นยังไงบ้างคุณจะเริ่มคิดได้ว่า ความลำบากหรือความทุกข์ทรมานเนี่ยซึ่งคุณเองไม่อยากเจอแต่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันต้องเจออยู่แล้วแต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจและพระคัมภีร์หนุนใจเราคือคิดเรื่องข่าวประเสริฐและพูดเรื่องข่าวประเสริฐเพื่อคุณจะไม่ไปจมอยู่กับไอ้ความยากลำบาก หลายคนจมอยู่กับความยากลำบากจนรับใช้พระเจ้าไม่ได้หลายคนจมอยู่กับความยากลำบากจนไปสวรรค์ไม่ได้เพราะว่าอะไรฉันจะต้อง ไปคุกวงในอยู่กับปัญหาก่อนฉันจะต้องไปคุกวงในก็ต้องไปฟัดอยู่กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราก่อนแต่เคล็ดลับที่อาจารย์เปาโลให้และผมเองใช้มานานมากแล้วนะครับแล้วมันปัญหาทำอะไรผมไม่ค่อยได้นะผมเองเป็นคนเหมือน อะไรอ่ะ เขาเรียกพวกหน้าด้านหน้าทน เขาเรียกแบบอะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับคือ เราไม่ไปสนคือมันมีทุกคนมีเรื่องราวทุกคนมีปัญหาทุกคนมีความเหนื่อยแต่ช่างมัน นี่เป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสคือ เป้าหมายของเราคือข่าวประเสริฐ เป้าหมายของเราคือทำไงให้คนรู้จักพระเยซูเป้าหมายของเราคือ ทำยังไงเพื่อจะใช้ชีวิตเป็น แสงสว่าง ทำยังไงอาจารย์เปาโลบอกว่าเราเองต้อง ประกาศข่าวประเสริฐด้วยชีวิตของเราการที่เราคิดการที่เราพูด มันจะทำให้เราเป็นอย่างที่เราคิดและเป็นอย่างที่เรา พูด นะครับนั้นขอพระเจ้าให้กำลังเราทุกคน พระคุณและความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลายอยู่กับเราเสมอ อาเมนไหมครับอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้กับเรื่องสิวๆ <laughs> ปัญหาที่คุณคิดว่าโอ้หนักเหลือเกินพระเจ้าสิ่งที่คุณวิตกกังวลเนี่ยมันเรื่องสิวๆอย่ายอมแพ้มันก็แค่ลองดูว่าประมาณนี้เลิกรับใช้ไหมประมาณนี้เลิกอธิษฐานไหมประมาณนี้คุณจะเลิกประกาศข่าวประเสริฐไหมใส่เรื่องราวใส่ปัญหาไปนิดนึงนะครับดังนั้นคือถ้ามันเริ่มมีอะไรมาในชีวิตคุณคุณต้องขอบคุณพระเจ้าว่าขอบคุณพระเจ้าที่มารมันยังเห็นค่าของเรา ชีวิตคริสเตียนที่ไม่มีปัญหาเลยคือชีวิตที่มารไม่ใส่ใจคุณเลย เพราะว่าอะไร ไม่ได้มีผลอะไรกับมันไงครับ มันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างจากพวกเดียวกัน <laughs> แต่ว่าเราเองไม่รู้ตัวคุณใช้ชีวิตเหมือนมารเป๊ะเลยมารก็เลยบอกว่าอ๋อชีวิตผลของชีวิตมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเราเลยก็ทำไมครับ ปล่อยไป แต่บางคนปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขา ปล่อยเขาไปเนี่ยใครกระทบกระเทือน มารซาตานมันจะรู้สึกว่าโอ้ยเราถูกโจมตีเราถูกทำร้ายเราถูกกระทำบางอย่าง พี่น้อง วันนี้ถ้ามีความทุกข์ยากต้องถือเป็นเรื่องน่ายินดีเอาไปไหมครับ เพราะมารซาตานมันรู้สึกว่าคนนี้ปล่อยไปไม่ได้ แต่ถ้ามารซาตานปล่อยคุณไปได้เมื่อไหร่คุณจะเป็นคนที่ เหมือนมารทันทีเลยนะครับเพราะว่าคนนี้ปกติของเราไม่เป็นไรอันนี้เหมือนเรา คริสเตียนผม ต้องพูดกับพี่น้องตรงไปตรงมาคริสเตียนไม่ได้รอดทุกคนนะครับ กลับใจใหม่เท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ ยังมีโอกาส กลับใจใหม่ เปลี่ยนวิถีใหม่เรารอดโดยพระคุณและความเชื่อไม่ใช่โดยการกระทำเชื่อในพระเยซูได้รับความรอดไม่ต้องพยายามกระทำให้ตัวเองเป็นคนดีแต่เราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนที่เราจะรักที่เราจะอภัยที่เราจะช่วยคนอื่นเป็นเพราะ พระเยซูในเราเป็นคนกระทำไม่ใช่เราทำ ไม่ใช่เราพยายามทำเป็นคนดีแต่ชีวิตใหม่ใครพระเยซูพระเจ้าจะรู้ดีว่าสิ่งที่เราเองกระทำเนี่ยเป็นผลของชีวิตใหม่ของชีวิตที่ถูกเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ใช่การแบบพวกฟาริสีคือเสแสร้งภายนอกแต่ข้างในไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้น ขอหนุนใจเรานะครับ ทุกยากลำบากแค่ไหนก็ ยังติดตามพระเยซูอยู่อาเมนไหมครับ ทุกยากลำบากแค่ไหนก็ยังเชื่อพระเยซูอยู่เพราะพี่น้องที่รักโลกนี้ชั่วคราวมากๆโลกนี้แป๊บเดียว แป๊บเดียวแต่ที่ถาวรนิรันดร์ชั่วกัปชั่วกัลป์คือ โลกหน้า คือชีวิตฝ่ายวิญญาณโลกนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเองเต็มที่คุณก็อยู่ได้100ใครจะอยู่100บ้าง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่ใจอยู่100ฮาเลลูยานะครับอยู่ช่วยกันก่อนช่วยกันประกาศก่อน ไม่รู้แหละไม่รู้เหมือนกันเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่สิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์คือวิญญาณซึ่งจะอยู่นิรันดร วิญญาณจะไปไหนสำคัญกว่าครับ วิญญาณไปไหนสำคัญกว่า นั้น เราทุกคนจะอยู่กับพระเยซูด้วยกันอาเมน ครับให้เราได้อธิษฐานด้วยกัน พี่น้องวันนี้ถ้าเราเองรู้สึกว่ามีความทุกข์ใจความทุกข์ยากอ่อนกำลัง กำลังจะท้อใจกำลังจะไม่อยากรับใช้กำลังจะไม่อยากทำอะไรกำลังจะไม่อยากมาโบสถ์ นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะมารจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณไม่อยาก นั่นเป็นเรื่องปกติ แต่คุณต้องสู้ด้วยการอธิษฐานคุณต้องสู้ด้วยชีวิตฝ่ายวิญญาณคุณต้องปกป้องความคิดของคุณให้ได้ปกป้องใจของคุณให้ได้ คิดเรื่องข่าวประเสริฐคิดเรื่องสิ่งดีๆที่พระเยซูทำให้คุณใจของคุณต้องปักอยู่ที่พระเยซูวันนี้ผมจะให้เวลาพี่น้องสักครู่หนึ่งที่คุณจะคิดสิ่งดีๆที่พระเยซูทำให้คุณคงไม่มีอะไรเลยที่คุณรู้สึกว่าไม่ดีเลยไม่มีอะไรเลย ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าใน เวลานี้ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ขอบคุณสำหรับ ทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ และพี่น้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งที่คุณจะคิดถึงใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อคุณ แม้ว่าวันนี้คุณทุกข์ยากลำบากแม้ว่าวันนี้ชีวิตไม่เป็นอย่างที่คุณเองคิดแม้ว่าวันนี้คุณจะถูกคนทำร้ายแม้ว่าวันนี้คุณจะถูกการข่มเหงแม้ว่าวันนี้คุณจะถูกการ กระทำที่ทำให้คุณอ่อนกำลัง ถ้ามารซาตานพยายามโจมตีคุณสิ่งที่พระคัมภีร์บอกคือ คิดถึงความรักของพระเจ้าที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย คิดถึงพระคุณของพระเจ้าที่เติมเต็มชีวิตของเราอยู่เสมอ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเยซูที่สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ขอบพระคุณพระเยซูที่ทรงกระทำ สิ่งดีเพื่อเรา ขอบคุณที่ทุกวันพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งชีวิตของเรา แม้ความทุกข์ยากลำบาก การข่มเหงจะเกิดขึ้นกับเรา แต่พระองค์ช่วยให้เราผ่านไปได้ทุกวัน ขอบพระคุณในความดีและความรักของพระองค์ ที่พระองค์เองทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเรา ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในความ รักมั่นคงของพระองค์พี่น้องที่รักทุกวันพระเจ้า ดูแลคุณ ทุกวันพระเจ้าช่วยคุณ ทุกวันพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของคุณ ทุกวันพระวิญญาณบริสุทธิ์ เฝ้ามองคุณอยู่ทุกวันพระองค์อวยพรคุณ เพียงแต่ หลายครั้งที่มารเองพยายามที่จะทำให้เราอ่อนกำลังท้อใจ ใส่เรื่องราวบางอย่างที่เป็นอุบายของมันมันจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณเลิกรับใช้มันจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณเลิกเชื่อพระเจ้ามันจะพยายามทำทุกอย่างให้คุณเลิกประกาศข่าวประเสริฐ สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า อย่าให้มันทำสำเร็จ ให้เราเป็นคนที่ถูกรวบรวมเอาไว้ ถูกรวบรวมเอาไว้ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า